สิกุดเอาไม่
Schlimm.
อะไรนะไม่ vorher keine Zeit วัด
Ach, schon wieder vergessen.
ไม่ว่างไม่ว่าง
Maiwan.
ทำงาน
Maiwan, Tamnan.
ไม่ว่างทำ
Real.
ฮะสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาดูทำอะไรวันนี้ เชฟจะทำอะไรวันนี้ จะบดหมูนะคะ
Oh nein, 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 verschwindet.
นี่นะ ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย เหงื่อแตกเหงื่อแตก วันนี้ ยายจะทำเมนูของยายอยู่สองอย่างอันนี้ยายจะทำ แหนมเนาะ แหนมส่วนอันนี้จะทำไส้กรอก ไส้กรอกอีสานบ้านเรา นะใส่มันเยอะมันอยู่ข้างบนเนื้ออยู่ข้างล่าง เนาะ ส่วนอันนี้ก็หนังหมูเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่แหนมนะคะ หนังหมูส่วนแฟนยายเขาก็จะทำเมนูของเขา ก็จะทำแบบ เขาเรียกอะไรนะถ้าบ้านเราก็หมูยอเนาะ แบบที่ยายอบวันก่อนนะ Leberkäse Leberkäse ภาษาเยอรมันเนาะ เขาจะทำบดแล้วก็มา ปั่นแล้วก็มาปรุงรสใส่หอมใส่อะไรนะวันนั้นที่ยายว่าหมูยอน่ะมันเป็นลูกชิ้นแต่ว่าเอามาอบมาเนาะเขาก็จะทำคือคล้ายๆนั่นแหละคล้ายๆแบบนั้น ไหนๆก็จะเอาเครื่องบดมาแล้วไงเพื่อนๆก็เลย ทำซะเลยแต่ว่าไส้กรอกยายจะไม่บดนะ คือจะสับเอา เนาะบดมันละเอียดเกินไม่ชอบ ยายจะสับเอา <laughs> เยอะเลย ทำทีให้คุ้มมาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวจะลงเครื่องบดก่อน
80 Gramm Zwiebeln brauche ich dann. 80 Gramm Zwiebeln.
Zwiebeln, okay.
Ja, hallo.
Keine Zeit. ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
ไม่ว่างไม่ว่าง นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆอันนี้ของแฟนยายนะคะ ส่วนอันนี้ยายเอาไว้ สับทำเองไส้กรอกอีสาน ส่วนอันนี้ทำแหนมไส้กรอกเอามันๆหน่อยแหนมไม่เอามันนะคะ ส่วนตัวนี้ ยายจะ ยายแบ่งจากตัวเนี้ย แบ่งจากตัวนี้ไส้กรอกเดี๋ยวยายจะลองทำไอ้นั่นอะไรนะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวคิดก่อน ไส้อั่วไส้อั่วเนาะให้ลองทำไส้อั่ว อันนี้มันเปล่าๆนะคะบดไว้เพราะมันเยอะบดไว้ผสมทำไส้กรอกคราวหน้าเนาะ ถ้าไม่มีมันมันจะไม่อร่อย นี่อันนี้ก็คือแฟนยาย จะทำหมูยอนะหมูยอฝรั่งนี่น้ำแข็งก็แช่แข็งไว้ก็เอามาทุบๆเอาน้ำแช่แข็งไว้ เอามาทุบๆๆๆนะคะนี่ โอ้โหกิจการใหญ่โตวันนี้ <laughs> นี่นะคะหมูยอของแฟนยายก็เสร็จแล้วหมูยอของเขาเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทำการใส่อบใส่แค่สองที่เหลือก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะอบแค่สองห่อ ก่อนที่ยายจะปั่นหมูยอเนาะเวลาทำงี้แหละทำทีเดียวเลยเพราะว่าขี้เกียจล้างของ เมื่อกี้ก่อนที่จะทำอันนี้ทำขนมปังไปด้วยนะนี่ เดี๋ยวก็จะอบพร้อมกันเลย นี่นะคะ ทำขนมปัง ยังไม่ได้ปั้น เนาะ ปั้นขนมปังให้ใช้ไอ้นี่นะเครื่องปั่น แล้วก็ อันนี้เสร็จแล้วก็มาทำอันนี้เนาะ แล้วก็ไปอบทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำไส้กรอกยาย <laughs> นู่นเจ้าเอนะคามารานู่นไม่ช่วยอยู่ฮะ
Nee. Sehe schlimm aus.
สิกูดาวไม่
Schlimm.
อะไรนะไม่โฟเอไคนาไซวัด
Ach, schon wieder vergessen.
ไม่ว่างไม่ว่าง
Maiwan.
ทำงาน
Maiwan, Tangnan.
ไม่ว่างทำ
Real.
ฮะ ไม่ว่างทำงานเร็วๆโอ้ย นี่ นะคะก็จะอบแค่
Backen da.
สองอันอีกอันหนึ่งแช่แข็งไว้เวลาอยากกินก็ค่อยเอามาอบเพราะว่ามันเยอะเกิน เนาะ เนี่ยประมาณ2 กิโลเนื้อหมูนะคะ อย่าถามนะว่าใช้อะไรเท่าไรเท่าไรยายไม่ได้จดไว้แฟนยายเป็นคนทำ ก็ทำเหมือนลูกชิ้นนั่นแหละเพื่อนๆเนาะแต่ใส่ กระเทียมกับ หอมใหญ่ลงไปเนาะ นี่นะคะ ขนมปังยายก็ทำเสร็จแล้วทิ้งไว้สัก30 นาทีแล้วก็จะเอาไปอบนะคะนี่ เนาะ ก็ไอ้นั่นแฟนยายก็ลงเตาอบแล้วไอ้ เขาเรียกอะไรนะหมูยอยายเรียกหมูยอแล้วกันเนาะ ลงเตาอบแล้วของยายยังไม่ได้เริ่มเดี๋ยวเขาพักก่อน <laughs> เนาะ นี่ได้2 ถาดเนาะขนมปัง นี่นะคะขนมปังยายเสร็จแล้วแฟนยายเอาไปกินแล้วไปกินกับหมูไอ้นั่นเขานะ ยายแกะให้ดู ไปกินกับหมูยอของเขา นุ่มดี นี่ ยังร้อนอยู่ ทำไปง่ายๆ <laughs> ทำง่ายๆสไตล์ของเราเนาะ เอาไว้ให้มันเย็นนะมันจะกรอบ นี่อันนี้ ที่แฟนยายอบก่อน มันติดกันแฟนยายเอามาอบก่อนเขามาฉีกครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งหนึ่งมาอบก่อนเอาไปกินก่อนไง กินอิ่มแล้วตอนนี้ นะคะเสร็จแล้วแหนมเพื่อนๆเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวยายจะไปสับหมูทำ ไส้กรอก นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วโอ้โห ทั้งวันเลยวันนี้2 ทุ่มแล้วเนี่ยเหลืออีก10 นาทีจะ2 ทุ่ม เนาะ นี่อันนี้จนอันนี้มันเหลืองมันแดงแล้วนี่ แข็งแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพากินกันนะคะนี่ อันนี้ก็ไส้อั่วนะคะไส้อั่วเนี่ย เดี๋ยวจะ ทอดกินเดี๋ยวนี้แหละส่วนอันนี้ก็ไส้กรอกอีสานเนาะอันนี้เอาไว้ให้มันเปรี้ยวแต่ไส้อั่ว เยอะเลย <laughs> เดี๋ยวจะแช่ครึ่งหนึ่งเนาะไปแค่นี้เลยเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ คลิป <laughs> ไม่มีสูตรหรอกอะแต่ว่าคลิปตอนทำเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะยายมีคลิปไหมคลิปทำแหนม คลิปทำไส้กรอก เนาะ <laughs> จนแฟนยายกินข้าวรอบสองแล้วข้าวเย็น นะ ไป นี่โอ้ย เอ้ยเป็นตาแสบแท้เพื่อนๆนี่